สวัสดีครับพบกับผมต้านะครับ วันนี้ผมจะมา ดูหนึ่งหนึ่ง BARON นะครับอืม BARON ปลอมนะครับ กับมือขวาของ BARON นะครับปลอมเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะมาดูว่าใครจะชนะนะครับผม อ่าแสดงแบบนี้ลืมลืมปรับตังค์แน่นอนนะผม โอ้ยครับ เอ็ม ห้าร้อยนะ เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ห้าร้อยครับผมโอเคเยี่ยมถูกต้องครับถูกต้อง เอ็ม ห้าร้อยครับ เอ็ม ห้าร้อย จังหวะนี้ครับยังไง ยิงไปแล้ว ลืมปรับตังค์ครับไม่มีไอวอลครับสื่อดวลสูสีโอ้โหหัวแตกเร็วมากครับแป๊บเดียวเอง เอาเรื่องครับ BARON เราเนี่ย เปิดบาร์ไปถึงหนึ่งนาทีก็หัวแตกไปแล้วนะครับน้องๆเอาเรื่องมากนะครับ ดุดันมากดุมาก ผมบอกเลย มันได้ยินเสียงผมปะวะ เอ้ยคนในเกมครับมันได้ยินเสียงผมไหมได้ยินนั่งดิ โอ้ ได้ยินได้ยินกระโดดหน่อยครับได้ยินกระโดดหน่อยครับ โอเค จังหวะนี้ครับยังไง BARON ครับ จังหวะนี้ครับตั้งไอวอลมาตรงกลางแล้วนะครับผมจังหวะนี้ยังไงมือขวาครับยังไงครับจังหวะนี้ ตอนนี้ครับ BARON เข้ามาลัดหลังนะครับจังหวะนี้ ยังไงครับจังหวะนี้ มือขวาครับหาไม่เจอฮะหากันไม่เจอฮะตอนนี้ ยังไงครับเจอกันแล้วครับจังหวะนี้ยังไงหัวแตกครับโอ้โหอัดไม่ทันนะโอ้โห เอาเรื่องครับ BARON คนนี้ BARON ครับได้ยินหันหลังหนะครับได้ยินหันหลังหน่อยครับคุณ BARON ครับ ฮัลโหลครับคุณ BARON ครับได้ยินไหมครับ ไม่น่าได้ยินครับจังหวะนี้ โอเคดีแล้วครับ เผลอเปิดไปไว้ไงนึกว่ามันได้ยินครับจังหวะนี้ยังไง BARON ครับยังไงมือขวาคานะครับ <coughs> เสียงแหบครับ มือขวายอมแพ้หรอครับเนี่ยไปเลยครับมือขวาครับวิ่งครับ มือขวาออกตัวครับจังหวะนี้ยังไง BARON ครับโชว์สเต็ปเหนือเหนือธรรมชาติ ดีเซิร์ตครับดีเซิร์ตปะทะ เอ็ม ห้าร้อย ครับยังไง ยิงไปหัวแตกไหมอือกันทันครับจังหวะนี้ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย BARON ยืนนิ่งรอครับ บอกสเต็ปไม่ถึงแน่นอนยิงไม่โดนหรอกหัว BARON ตั้ง ice wall ไปแล้วครับยังไง เล็งครับเล็งหัวโป้งไม่โดนครับ มือขวาครับยังไง มือขวากระโดดมายิงโป้งไม่โดนครับจังหวะนี้ยังไงโป้ง ยังไงครับยิงนัดหนึ่งยิงนัดหนึ่งแล้วใส่ magazine อย่างรวดเร็วครับจังหวะนี้ ลิกหลบครับลิกหลบ ยังไงครับมือขวารอครับมือขวารอมาแล้วครับยังไงอืมหลบไปหนึ่ง step กระโดดยิงหัวไหมไม่ครับยังไงออกมายิงโป้ง จังหวะนี้ครับ ยังไงครับ ยังไงโอ้โหการกระโดดหลังครับคือ step อะไรกันนี่โป้งไม่โดนครับโป้งไม่โดนครับ ปึ๊บ มือขวาหลบครับซิกแซกครับยังไงยิงหัว โป้งไม่โดนหัวครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ยทำได้ไงกันโคตรเอาเรื่องนะครับพี่เอกอะ พี่ BARON เอาเรื่องครับจังหวะนี้เกาะจะพังครับ มือขวาว่าไง มือขวาต่อยครับจังหวะนี้ แบบไม่ไหวแล้ว มือขวาได้ยินนั่งหน่อยครับ โอเคครับ เคสแล้วนะไม่ไม่ไม่ได้ยินนะครับผม ว่าเดี๋ยวว่าผมไปบอกบอกอะไรอีกนะครับ ตอนนี้ครับ ยังไง มือขวาไม่เดินครับ ตอนนี้มือขวางอนอัพเปล่า ยิงเรียกครับยิงเรียกยังไง ออกมาแล้วครับยิงหัวไหมโป้งแตกไหม BARON หน้าเอ้ย BARON ยืนรออีกครับโดนตัวแป๊บหนึ่ง step นะครับ มือขวาอยู่นิ่งเหมือนกันครับเดินละ ฮิวไปครับจังหวะนี้ยังไง เสียงมาครับยังไง อือหือโดนตัวครับ ยังไง ยืนนิ่งแล้วครับ ยังไง ไม่กล้ายิงหัวครับกลัวพลาดเองนะครับถึงจังหวะนี้ยังไง โอ้โหไม่โดน <coughs> BARON ลงล่างหนีครับ เสียงได้ยินเสียงครับยังไง คานหลบไปครับหนึ่ง step โป้งโดนตัว โป้งโดนตัว BARON จะตายครับ บอกอาจแต่ตัวไม่ไหวเลยนะ อย่างนี้ครับ ยังไงครับจังหวะนี้ ขึ้นมาด้านบนครับ BARON ลงมาเอ้ย <laughs> มือขวาลงมาด้านล่างแล้วนะครับผม ตอนนี้ BARON ยังไง BARON หาไม่เจอครับโอเคครับเห็นแล้วครับยังไง หัวแตกไหมไม่โดนหัว ไม่โดนหัวครับ ไม่โดนหัวครับ ไม่โดนครับติดพื้นโอ้โหยิงโอ้โห BARON เอาเรื่องกันครับเนี่ย <coughs> เก่งครับ สี่ศูนย์ ไปแล้วนะครับผม ดูน้องเขากันบ้างนะครับผม ซื้อของซื้ออะไรเตรียมพร้อมครับ เอ็ม ห้าร้อยด้วยครับ คานอีกแล้วครับผม ยังไง BARON ครับ ตอนนี้ครับ มือขวาเดินแล้ว ยังไงครับ ตอนนี้มือบา BARON เห็นแล้วนะครับ โอ้โห ลิ้นพันครับ ลิ้นพัน BARON เห็นแล้ว ยังไง ยังไง ยิงกันเลยไหม เปิดเลยไหม BARON เปิดไปหนึ่งเมตรครับ ตั้งไอวอลไม่ติดด้วย BARON เปิดไปสองเมตรครับ ไม่โดนอะไรเลย BARON เปิดไปสามเม็ดไม่โดนครับ ตั้งไอวอลติดแล้ว <coughs> ยังไง โอ้โห เอ็ม ห้าร้อยครับ ยิงไม่โดนครับ ไม่ตั้งไอวอลด้วยครับ เอาจริงมาก จังหวะนี้ ยังไงครับ ยังไง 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 หันหลังให้ครับ บอกไม่โดนแน่นอน โดนตัวไปสิบห้าครับ บอกไม่เจ็บ ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ตอนนี้ยังไงครับ ปึ๊บ หัว <coughs> BARON แบบ
เอาป้าเสียไม่อยู่
<coughs> อ่อนให้ <coughs>
นะ ไอ้อย่างนี้
ทอดหมูอะ
ซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย
<coughs> อ่า
มันจะได้บักกินนะ
กินแล้ว กินมะมด <coughs>
ก็กินนะวะ
เดี๋ยวลูกกินอย่างอื่นเนาะ <coughs> ยังไงครับ คอแหบๆแล้วครับตอนนี้ นักพากย์คอแหบๆครับ ไม่โดนหัวครับ <coughs> ยังไง ตอนนี้ผมว่า BARON ได้เปรียบในเรื่องปืนนะครับผม แต่เลือดน่าจะเท่าๆกันแล้วครับ BARON มีสิทธิ์โดนอัดตัวตายแน่นอนครับ จังหวะนี้ยังไง ต่างคนต่างพันยาครับ ยังไง หัวแตกไหม อือหือตั้งไอวาทานครับ ยังไง BARON ฮิวอย่างนี้เลยนะ แบบอ่อนให้หน่อยละกัน เห็นปืนแบบไม่อันนี้ อัดตัวเกือบตายครับ ยังไง โดนอัดตัวตายไหม อือหือ อัดตัวตายเป็นที่เรียบร้อยครับผม <coughs> ไม่เฟี้ยวเลย อืม คอแหบด้วย นักพากย์เลยคอแหบ อัดมาสองเทปครับ เทปแรกพังครับผม เจ็บคอครับจังหวะนี้ มันจะมีใครมาดูไหมเนี่ย ผม อืม ดูผมยังดีกว่าใช่ไหมครับทุกคน ก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับทุกๆคน รักนะครับ มั่ว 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 นะฮะ พากันต่อนะครับ ตอนนี้ <coughs> ดีเซิร์ตทั้งคู่ครับ เฮ้ย BARON เปลี่ยนเป็น เอ็ม ห้าร้อย ครับ นึกว่ามือขวาจะเล่น เอ็ม ห้าร้อย เหมือนเดิมครับ แต่ไม่นะครับ กลับกันครับ ยังไง มือขวาบอก เอ้ย BARON บอกชิบหายแล้วโอ้ย โดนหัวครับ BARON แบบยิงหัวง่ายมาก จังหวะนี้ยังไง โดนหน้าตัวไปครับ มือขวาล้อเลียนนะแบบยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกยังไงครับจังหวะนี้ยิงว่าวไปวืดครับวืดไปครับ วืดไปครับ ตอนนี้เกิดการมาใกล้ๆกันหัวแตกแล้วโอ้โหดูไม่ทันอีกแล้วนะครับผม BARON ยืนแอคไปสักหนึ่ง step นะครับแอคเหมือนตัวจริงเลยตัวจริงแม่งโคตรแอค โอ้ยผิดเรื่องว่าเนี่ยผมผมผิดแล้ว BARON บอกใช้นี่ดีกว่าต่อให้สาวหน่อยอะไรเงี้ยครับผมอ๋อใช่ครับ BARON BARON ผู้ชายนะครับส่วนมือขวาเป็นผู้หญิงนะครับผมผมลืมบอกไป อ่าจังหวะนี้ยังไงครับ BARON จะออกด้านซ้ายครับยังไงมือขวาออกด้านขวาไหม ยังไงทางตรงครับ เหมือนไม่ได้นัดกันไว้นะครับผม จังหวะนี้ยังไง เจอกันครับ ยังไงเปิดกันเลยไหมเปิดครับสองเม็ด มือขวาเปิดไปสองเม็ดครับยังไงจังหวะนี้ BARON บอกเจ็บมาก BARON โดนอัดตัวตายอีกรอบไหม อืมเกือบโดนอัดตัวตายครับ BARON หนีครับจังหวะนี้บอกไม่ไหวจริงๆเรียบร้อยโดนอัดตัวตายครับผม ไม่ยิงหัวครับไม่เอาไฮลงไฮไลท์ครับยิงตัวอย่างเดียวครับจังหวะนี้ BARON บอกแบบนี้ต้อง Desert แล้วไหม ยังไง Desert ครับจังหวะนี้ มือขวาก็ คานครับ step เดิมของเขาแหละรอ step เดิมของแกก็รอครับผม อ่ายังย่อด้วยโอเคครับผม ไปดู BARON ครับจังหวะนี้ BARON มีสิทธิ์ยิงหัวมือขวาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเจ็ดสิบเลยก็ได้ครับผมอ่าแอคครับแอคมือ BARON แอคครับจังหวะนี้ เพราะว่ามือขวามาเล่นไม่เก่งครับยิงหัวไม่โดนยิงหัวไม่โดนยังไงยิงหัวไม่โดนสักเม็ดครับ ออกไปตั้งเยอะยิงหัวไม่โดนสักเม็ดครับยังไงตอนนี้นั่งยิงกันทั้งคู่ครับ จังหวะนี้ครับยังไม่โดนครับยังไง BARON ฮิวครับจังหวะนี้ BARON บอกกูเจ็บแล้วเจ็บแล้วพักโดนอัดตัวคืนครับจังหวะนี้ยังไง แบบจะเล่นอัดตัวใช่ไหมได้อะไรเงี้ยครับยังไง โผล่ไปแล้วโผล่ไปแล้วยังไง โป้งโป้ง โป้งโป้งโดนพื้นครับไม่โดนหัวเลย ไม่โดนตัวด้วยซ้ำโดนแต่พื้นครับ โป้งโดนตัวอีกหนึ่งนัดครับบามือขวาถึงกับต้องวิ่งกลับมากันเลยทีเดียว BARON บอกขอยืนรอเลยละกัน อือโดนอัดตัวอีกเม็ดหนึ่งครับ BARON บอกไม่ไหวแล้วชาร์จเลยละกัน BARON บอกไม่ยิงอะยังไม่ยิงตอนฮิวไม่ยิงตอนนี้ตั้งไอวอลกันไปแล้วครับยังไง ถ้าเกิดทั้งสองแบบมาวิ่งบวกตั้งไอวอลวิ่งบวกตั้งไอวอลมันจะมันกว่านี้ครับภาคแบบนั้นนะแต่ผมเจ็บคอมากแล้วครับยังโป้งไม่โดนครับยังโป้งไม่โดนครับ โป้งหัวแตกโอ้โห เอาเรื่องจัดนะครับผม เก่งจริงๆนะผู้ชายคนนี้ จังหวะนี้ครับ นักพากย์เหนื่อยเอาพักก่อน ไม่ไหวแล้ว
น้ำพริกแมงดา
จะตายครับนักพากย์จะตายทุกคน
เออกินแล้วเก็บทันทีอะนะปุ้ยทั้งหมดน่ะ
เก็บเนี่ย
แมงดานะกะ
เราเก็บตอน
อ่าเหนื่อย
ตู้ละไว้นี่เสียแล้ว
ยังไงมือขวา จะออกวงเสียชีวิตเลยหรือเปล่าไม่นะผมจังหวะนี้ BARON เห็นแล้วยังไงยิงเลยไหมหัวแตกเลยไหมจบเลยไหมจบทันทีเลยไหมไม่จบครับ ไม่โดนครับ นึกว่ามาปุ๊บจบทันทีเลย ไม่จบครับยังไม่มีใครจบกันได้อืมยิงไม่โดนครับยังไง มือขวาเอาหัวหลบออกมายังไง BARON ยิงไปหลายนัดแล้วเขาไม่รีกระสุนครับโป้งตั้งไอวอลไปละ โป้งตั้งไอวอลเออเอออย่างนี้แหละครับ ได้พักมาหน่อยครับจังหวะนี้ยังไงกระโดดมายิงโป้งไม่ตั้งไอวอลครับ โป้ง โป้ง มือขวานั่งรอเลยครับผมเล่นสเต็ปแบบนั่งรอเลยอะ อืม BARON บอกอัดตัวจังเลยเจ็บนะตัวเองนะครับผม จังหวะนี้ยังไง BARON ยังไงนั่งรออย่างแล้ว BARON นั่งรอด้วยครับ BARON บอก โดนอัด ice wall ตัวเองไปหนึ่งสเต็ปอัด ice wall ฝ่ายศัตรูไปอีกหนึ่งสเต็ปกระโดดมายิงหัวโป้งยิงโดนตัวจังหวะนี้ ยังไง BARON บอก โป้งไหม อืมสเต็ปคานครับ หัวแตกไหมไม่แตกตัวแตกแทน ตอนนี้นักพากย์หิวข้าวครับยังไง ยังไงตอนนี้ยังไงจะยังไง กระโดดมายังไง บอกไม่ให้ฮิวหรอกนาตัวเอง ยิงไปหัวแตกไหม อัดตัวครับยังไง BARON อย่างนี้ ยิงไหมหัวไหม โอ้โหเรียบร้อยครับจบกันอย่างรวดเร็วนะครับฝ่ายชนะก็ BARON ครับชนะไปด้วยเจ็ดต่อสองนะครับผมก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ครับนักพากย์ไม่ไหวครับคอแหบตายเจอกันใหม่ครับ